สวัสดีครับ วันนี้มีรถบ้านเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็น Isuzu Dragon Eye นะครับ คันนี้เป็น 4 wheel นะครับ พร้อมลุยเลยครับ4x4 พร้อมลุยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบนะครับ 3,000 นะครับ คันนี้เป็น 3,000 ปั๊มไฟฟ้านะครับ ได้แปลงเป็นปั๊มสายเรียบร้อยนะครับ Isuzu จะได้ความประหยัดนะครับ แรงจัดประหยัดจริงนะครับ พร้อมลุยนะครับคันนี้ครับ สีสวยใสรอบคันนะครับ บอดี้ปี 2002.2003 นะครับ หรือปี 45.46 นะครับ เป็นตัวสุดท้ายนะครับ ครับผมมาชมภายในครับนี่ฮะภายในสวยสะอาดนะครับ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานปกตินะครับส่วนสุดท้ายไมล์สีขาวนะครับคอนโซลสวยครับ ได้ภายในสวยสะอาดนะครับ เบาะสะอาดนะครับ เจ้าของเดิมดูแลดีนะครับฝ้าเพดานสะอาดนะครับ แถวหลังก็สะอาดน่านั่งนะครับ ได้รถเจ้าของเดิมดูแลดีนะครับ พื้นพรมสะอาดนะครับ นี่ฮะ ครับผม เดี๋ยวพามาชมเลขไมล์ครับ เลขไมล์230,000นะครับ ครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ รอบมาไวนะครับ แอร์เย็นลมแรงนะครับพวงมาลัย power เพลงมีฟังนะครับ เกียร์ four ใช้งานได้ปกติทุกเกียร์นะฮะเกียร์ four สมบูรณ์นะครับคันนี้ครับ ครับเดี๋ยวพาชมเครื่องยนต์นะครับ แล้วพาชมรายละเอียดรอบคันแล้วแจ้งราคาและช่องทางติดต่อท้ายคลิปนะครับ เครื่องยนต์เดินนิ่งๆนะครับ นิ่งๆเลยครับผมได้รถหน้าตาเดิมๆนะครับแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมๆฝากระโปรงเดิมๆนะครับ ครับผมเนี่ยได้แปลงเป็นปั๊มสายเรียบร้อยนะครับ ปั๊มสายฝาสูงนะครับ ประหยัดไม่จุกจิกครับพร้อมใช้งานครับคันนี้ครับมองหาใช้งานไม่ผิดหวังครับครับเดี๋ยวพาปิดฝากระโปรงและพาชมรายละเอียดรอบคันกันต่อนะครับ ครับ มองหาใช้งานไม่ผิดหวังครับสีสวยใสรอบคันนะครับรถค่อนข้างติดเดิมนะครับรถบางๆนะครับตะเข็บเดิมรอบคันนะครับ ได้ 4 wheel นะครับ 4x4 พร้อมลุยเลยนะครับ เครื่องยนต์ 3,000 ปั๊มสายนะครับ ราคา 149,000 บาทนะครับ 149,000 บาทนะครับ รถอยู่สันทรายเชียงใหม่นะครับต่างจังหวัดเรามีบริการส่งนะครับ โลโก้เดิมอยู่ครบนะครับ หรือ add ไลน์สอบถาม 0894317199 นะครับ เซ็ตสีสวยครับ ได้ล้อแม็กเดิมอย่างดี4เส้นนะครับ เดี๋ยวพาชมช่วงล่างครับ ช่วงล่างแห้งๆนะครับ ครับหัวเกียร์แห้งๆเลยนะครับ ครับผม ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ยินดีตอบทุกคำถามนะครับ ต่างจังหวัดเรามีบริการส่งนะครับ สนใจติดต่อ 0894317199 นะครับ หรือ add ไลน์สอบถาม 0894317199 นะครับ ราคา 149,000 บาทนะครับ มองหาใช้งานไม่ผิดหวังครับผม สวัสดีครับ